ไปทำฮัจย์ไปทำอุมเราะห์ใส่ผ้าเอียะรอมยังไงดูคลิปนี้ครับ วันนี้นะครับบังจะมาสาธิตวิธีการใส่ผ้าเอียะรอมกันครับ มาดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาดูผ้าเอียะรอมกันครับ ผ้าเอียะรอมนี้มีทั้งหมดสองชิ้นนะครับ โดยจะใส่ชิ้นล่างกับชิ้นบนนะครับ ชิ้นล่างนี้เดี๋ยวบังจะมาสาธิตสักสองวิธีฮิตๆกันนะครับ ว่าจะใส่แบบไหน แบบแรกนี้เอาปลายกับปลายชนกันครับ สะบัดสะบัดให้เข้าที่ แล้วก็ดันมาให้สุด เอามือแนบลำตัว อย่างนี้นะครับ ให้มันตึง ได้มาครับ แล้วก็ตบกลับมา แล้วก็พับ ใส่ง่ายครับแบบนี้ แนะนำให้เลยตาตุ่มขึ้นมาครับ มันจะเดินสะดวกวิ่งสะดวกแบบนี้ พี่น้องที่กลัวจะเอาเข็มขัดหรือกระเป๋าใส่โทรศัพท์อะไรเล็กๆคาดทับไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น เอาครับมาดูแบบที่สองกันครับ แบบที่สองนี้คล้ายๆกับแบบเดิมครับ แต่ปลายกับเราจะไม่ให้ปลายชนปลายครับ เราจะเหลือพื้นที่ไว้นิดนึง จับครับ แล้วก็เราพับมานิดนึงครับ ทำให้ตึงครับ แล้วก็ตีกลับมาอย่างนี้ แบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ เรียบๆง่ายๆ ไม่มีโผล่แน่นอนครับอย่างนี้ เป็นยังไง ดูมาดูชิ้นที่สองครับ ชิ้น ชิ้นข้างบนนี้ง่ายๆเลยครับ ชิ้นที่สองนี้อย่างนี้ครับ ให้เราสะบัดกลับไปหลังครับ ใช่ครับ เราก็จะแต่งจัดแต่งให้สวยได้ละหมาดไม่หลุดครับอย่างสวยมาก แต่เวลาตอวาฟนี้เราต้องเปิดไหล่ขวานะครับ เราจะเอาปลายนี้มาจุกกับตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สะบัดกลับไปกลับไปจุกตรงนี้ก็ได้ครับ สวยไหมครับ ตอวาฟเสร็จสะแอนี้เราต้องบิดไหล่ขวานะครับ กลับมาท่าเดิมสะบัดไปครับ ง่ายๆอย่างนี้ ยังไงบ้างครับ ติดปัญหาอะไรตรงไหนสอบถามได้นะครับ เราสามารถแต่งให้สวยได้นะครับ จุจะปิดจะจุกหรือไม่จุกแล้วแต่คุณจ๊าจะชอบเลยครับ